สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มีต้นไม้ ตระกูลตะบองเพชรนะคะ มาอวดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ต้นนี้ เขามีชื่อโดยเฉพาะนะคะ ชื่อ ชื่ออะไรน้ำค้าง เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าชื่อต้นอะไร ตอนนี้เขาออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาออกดอกเขามีลูกนะคะ ลูกเขากินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขามีดอกเต็มเลยนะคะ ข้างบนก็มี ชื่ออะไรน้ำค้างนะ ในพืชของวงตระกูลของตะบองเพชรนะคะ ต้นนี้ออกดอกเต็มเลยนี่ สวยนะคะ สวย แล้วลูกเขาบอกว่ากินได้ด้วยนี่ค่ะ เป็นคล้ายๆกับแก้วมังกร เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนอีกทีนึงว่าชื่ออะไรแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆให้ดูนะคะ ยอดเขา สวยมากๆเลยนะคะ กอใหญ่เลยนะคะ อันนี้ ถ้าเราจะขยายพันธุ์ก็จะใช้แบบนี้นะคะ เอาอย่างชนิดแบบนี้มาขยายพันธุ์ ถ้าลงกระถางก็จะเป็นกอเล็กๆแบบนี้ แต่ถ้าเราลงดินเขาก็จะได้ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะสามารถมีดอกมีลูกให้เราได้รับประทานด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งมีปีนี้นะคะที่เขาออกดอก ให้เราได้ชมกันนะคะ ก็ต้องรอดูว่าเขามีลูกเมื่อไหร่ จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของวงในตะบองเพชรนะคะ ถ้าใครรู้ว่าเขาชื่ออะไรโดยแท้นะคะว่า เขาชื่ออะไรน้ำค้างบ้านไร่วังพยอมก็จำไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ